สวัสดีครับ พบกันกับเกม Kerbal Space Program นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการ docking นะครับ หรือการนำยานมาเชื่อมต่อกันนะครับ ครับ หลังจากที่เรานำยาน เข้ามา rendezvous มาเจอกันแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ docking นะครับ ก็รอให้ยานเข้าใกล้กันสัก ห้าสิบเมตรนะครับ แล้ว ผมค่อยเลือกว่า จะเชื่อมต่อกันที่ docking port ไหนนะครับ ตอนนี้ก็อย่าลืมลดความเร็วให้เหลือสัก สอง เมตรต่อ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาทีได้นะครับ โอเค ผมยังมองไม่เห็น docking port เท่าไหร่ ยังไกลเกินไป อ่ะเร่งเวลานิดนึง อ่ะผมจะเลือกช่อง docking port นี้แล้วกันนะครับ ตรงที่หัวนะครับ คือเอาอันไหนง่ายๆก็เอาอันนั้นนะครับ อ่ะผมคลิกขวานะครับตีไหม อ่ะก็จะขึ้นคำว่า set as target นะครับ ปึ๊บมันก็จะ จากนั้นผมก็จะนำ อ่า เวกเตอร์ความเร็ว progress ตรงนี้นะครับ เอามาไว้ช่องกลางสีชมพูนะครับ ผมจะใช้ อาร์ ซี เอส Thruster นะครับ กด R นะครับ และจะใช้ปุ่ม I J K L นะครับ ในการปรับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อ่าผมกด I นะครับ มันก็จะเลื่อนมา ก็ให้มันมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ ครับ ก็ที่เหลือก็แค่ให้มันขยับไปใกล้ๆกันนะครับ ก็เร่งเวลาไปนิดนึง ครับ นี้ก็ใกล้ที่จะมาเชื่อมต่อกันแล้วครับ อาจจะปรับนิดนึง ปรับอีกครั้งหนึ่ง ก็ เร่งเวลาไป ครับ ทีนี้ก็หันยานให้มันมาอยู่ตรงกลางหน่อย มันจะได้เชื่อมกันได้ แล้วก็อย่าลืมปรับสีเหลือง ครับ ทีนี้ใกล้ๆกันก็น่าจะลดความเร็วเหลือสัก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ปุ่มที่พุ่งไปข้างหน้าก็คือ H นะครับ แล้วก็ถอยมาข้างหลังก็คือ N นะครับ ผมกด N อ่ะ ลดมาสักเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ช้าๆหน่อย อ๋อ ตรงนี้ขยับมันเร็วมากเลยครับ อ่ะ โอเค น่าจะเท่านี้น่าจะใกล้สุดแล้ว ครับ ที่เหลือก็ให้มันเชื่อมต่อกันนะครับ ผมอาจจะเชื่อมต่อแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่มันก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คอยปรับไป ขยับไปขยับมานะครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งให้มันตรงก่อนตั้งแต่ตอนแรก อ่ะ ที่เหลือก็ปล่อยให้แม่เหล็กมันดูดกัน ผมกด R กับ T ปิดระบบ อ่า มันจะได้ดูดกันเร็วขึ้นนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ก็ docking เสร็จแล้วนะครับ โอเค อ่า อาจจะเอานักบินอวกาศมาข้ามไปอยู่อีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการแนะนำการ docking นะครับ ไม่ยากนะครับ อ่า การ rendezvous ยังง่ายกว่าเลยครับ ไม่ยากกว่าเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ